ผมพูดไปแล้วสี่รอบครับเหมือนกับผมวิ่งไปสี่รอบผมก็ได้เหรียญเงินฮะถ้าผมพูดครบหกรอบผมก็จะได้เหรียญทองไม่ใช่ครับไม่ได้ยืมมาคล้องเฉยๆนะครับยืมมาคล้องเฉยๆแล้วเดี๋ยวก็จะคืนทีมงานแล้วก็จะเป็นคนมอบให้กับคนที่ได้เหรียญเงินจริงๆนะครับ ใครที่วิ่งได้สี่รอบแล้วนะครับเดี๋ยวเอาเหรียญเงินจากผมไปเลยนะฮะเดี๋ยวมอบให้เดี๋ยวมอบให้นะครับ มาคล้องรอไว้ก่อนเลยนะฮะ เดี๋ยวพอเสร็จสิ้นงานปั๊บไม่มีใครสนใจผมก็จะเอาเหรียญที่กลับบ้านโดยเนียนๆ <laughs> เห็นไหมผมประกาศทุกคนรู้จะตายนะครับผมไม่ได้แอบทำอะไรเลยนะครับ อย่าเพิ่งไปไหนนะครับทุกคนครับตอนนี้เรามีของกินเพียบเลยหลังจากที่ออกกำลังกายเสร็จนะครับร่างกายเผาผลาญไปนะครับตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าเราได้เอ่อคาร์โบไฮเดรตหรือว่าได้โปรตีนจากไม่ว่าจะเป็นน้ำเต้าหู้นะฮะหรืออะไรก็ตามผมว่ามันจะดีต่อสุขภาพนะครับ ยังไงก็ลองดูนะฮะ สักแก้วสองแก้วก็ว่ากันไปนะครับหรือว่าใครออกกำลังกายเสร็จจะดื่มน้ำ